สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกับเติมรับโบนัสเพชรดับร้อนนะคะ ID ละ 5 กล่องนะคะ นี่ก็แล้วแต่นะคะว่าใครอยากเติมถึงระดับไหนนะคะ ก็มีทั้งหมด 5 กล่องนะ เราเติมแค่ 2 กล่องพอนะคะ เพราะว่าเราอยากเติมให้ทุกคนดูนะคะว่าจะได้กี่เพชร ขั้นต่ำสุดในกล่องนี้นะคะเป็น 30 เพชรนะ จริงๆเติมแค่กล่องแรกแล้วสุ่มเอานะคะ ก็คุ้มแล้วจริงๆนะคะ แต่ถ้าได้300 เอ้ย 3,000 ปะ 3,333 เพชรมันจะแบบคุ้มมาก คุ้มแบบโคตรๆ มาทุกคนพร้อมหรือยัง เราจะมาเปิดกล่องแรกให้ดูกัน เฮ้ยตื่นเต้นอะเปิดเลย เปิดเลยค่ะ กล่องแรกนี่ก็ถ้าใครอยากเติมกล่องแรกนะคะ 10 บาทนะ ลองดูนะคะ พวกแบบร้านเติมเกมนะคะ หรือเติมในเว็บนะ ลองดูนะคะ 10 บาทได้ 1 กล่อง เราถือว่าคุ้มนะ เฮ้ย ไปค่ะ โอ้โห ต่ำสุด 30 ก็คือได้ 30 เลย เรายังมีกล่อง 2 ให้ลุ้นค่ะทุกคน ใครที่เติมกล่องนี้แล้วนะคะ มาบอกกันด้วยนะว่าได้สูงสุดกี่เพชรเลยนะคะ เราอยากจะรู้จริงๆว่ามีคนจะได้ 3,000 เพชรหรือเปล่า คิดจุหรือเปล่าเนี่ย เกม Free Fire เนี่ย ไปค่ะ 40 เพชรค่ะ กล่องที่2โอเคค่ะ อันนี้ก็เติมเป็นตัวอย่างให้ดู2กล่องนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับของก็อย่าลืมมารับของด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนี่ จริงๆท่านี้น่ารักมากเลยนะ แต่ว่าไม่มีตังค์ถึงขนาดนั้น เช่าจัง อย่าลืมไปเติมกันนะทุกคน โอ้โห ขั้นต่ำนะคะ คือ 30 เพชรก็คือคุ้มแล้ว
ว้าว
มา เรามาต่อกันเลย มีใครอยากให้สุ่มคาตานะไหม มี โอ้ มีใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะคะ คาตานะหมดกี่เพชร สุ่มดีไหมอ่ะ สุ่มไปนะ จริงๆ อันนี้ก็สวยนะ ไม่เป็นไร อันนี้แหละ ไหนๆ อันนี้ก็มาใหม่ใช่ไหม อันนี้ก็สวย โอเค เอานี้ค่ะ ไป 80 โทเค็นหมุนครั้งแรก 4 เพชรไปจ้า อัปเปิลเขาให้ โอ้ย ออกกล่องนะคะ เปิดไปเลย ไปค่ะ กด 10 ครั้งนะคะ ครั้งแรก 45 เพชรเท่านั้นเอง
ว้าว
ไปค่ะ ขอให้ออกแบบ อ๋อ ออก 1 อัน เอ๊ะ รัวเลยนะ เฮ้ย มี 3 อันด้วย 1 อันอีกแล้ว 1 อัน 1 อันไม่จบ อุ้ย มีสกินปืน 1 อันอีกแล้ว <laughs> ทุกคน เราคิดว่ามันน่าจะออกยาก เราสุ่มได้มานะคะ เมื่อกี้ก็ไม่รู้หมดกี่เพชรจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าได้มา10โทเค็นและ ไปค่ะ ไปต่ออย่าหยุด ไปสุดที่คำว่าตังหมด ไปค่ะ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม จริงค่ะ ขออนุญาตกดข้ามเลยนะทุกคน โอ้โหได้มา3โทเค็นเองอะ อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าคะฮัลโหลค่ะ GM โทรแก้ด่วน <laughs> ไปค่ะไปต่ออย่าหยุดเลยขออนุญาตกดข้ามนะคะ4อันฮัลโหลค่ะ GM อันนี้คือควรที่จะมาคุยกันได้แล้วนะ นะคะ skin ปืนไม่เป็นไรนะคะมีเยอะแล้วนะต่อเลยค่ะ เอาไปอุ้ยได้คาตานะมา1อันอุ้ยดีใจจังเลยโอ้ไม่สุ่มแล้วนะ <laughs> โอ้ยทุกคน คือโทเค็นแทบไม่ออกเลยอ่ะทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะฮัลโหล GM อุ้ย อุ้ย คือให้กล่องมาเยอะจัง มา รอบนี้ขอแบบลุ้นๆไปค่ะ ได้กล่องปืนอีกแล้ว รวยแล้วค่ะกล่องปืนอุ้ย1โทเค็น1โทเค็นอีกแล้วกล่องปืนอีกแล้วออกแค่2อย่างใช่ไหม2อย่างจริงรู้ว่าประชดหรือเปล่าแหมทำเป็นรู้รู้ดีจริงๆ ทอค่ะ ไปค่ะ ขออนุญาตกดข้าม ไปค่ะต่อกันเลย ขออนุญาตกดข้าม ทุกคนมันเกินไปไหม ต่อค่ะ อย่าหยุดให้สุดที่ตรงไหนไม่รู้โอ้ยกล่องเต็มกระเป๋าแล้วค่ะ ได้ skin ถาวรมาแล้วมั้งงงให้อะไรเยอะขนาดนั้น ทำไมไม่ออกคาตานะบ้างล่ะ3อันเพิ่งออกหมุนมากี่ครั้งเนี่ย3อันเพิ่งออกอันที่2อ่ะไป ต่อค่ะทุกคน ทุกคนคงอยากเห็นอุ้ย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 เมื่อกี้ออกกีตาร์เมื่อกี้ออกกีตาร์เมื่อกี้ออกกีตาร์แล้วก็แถมกล่องมาอีกนะคะน่าจะประมาณสักแบบ10กล่อง กล่องรัว ถือว่าได้กีตาร์มา ว้าวเดี๋ยวเราต้องดูนะว่าหมดกี่เพชรอะเราจะรู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะทุกคนตอนนี้เรายังไม่สามารถรู้ได้เราไม่ได้จดเพชรไว้อะ กดข้ามอุ้ยออก3อันเยอะมากอุ้ยสงสัย GM จะได้ยินนะคะอันนี้คือ GM น่าจะใส่เครื่องดักฟังไว้นะก็ฟังไว้นะคะว่า อ๋ออุ้ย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 เห็นไหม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 เมื่อกี้อะเห็นเห็นเห็น อุ้ยทุกคนเรารู้สึกว่าเราเริ่มคุ้มแล้วค่ะ เฮ้ยใครไม่คุ้มไม่รู้แต่ว่าเราอันนี้อีก1อันก็คือจบนะ ไปค่ะออกให้หน่อยเนาะ เติ้งเขาให้อุ๊ยออกซ้ำค่ะออกอันเดิม ออกอันเดิมก็เหมือนจะได้เป็นโทเค็นสีแดงมาโทเค็นสีแดงก็ดีนะเอาไปทำอย่างอื่นได้อยู่ แต่กล่องปืนนี่คือออกเยอะละเยอะละเยอะไปละถมบ้านได้ค่ะล่าสุด อีก10โทเค็น อีก10โทเค็นคิดว่าจะกดกี่รอบ อีกหลายอยู่ไปค่ะขออนุญาตกดข้ามนะ อีก5ค่ะ กดยังไงดีทุกคน กด10ไปเลยขี้เกียจกดทีละ1 <laughs> สุดท้ายเนี่ยก็ออกเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือออกอันเนี้ยเหมือนเดิมอ่ะ จริงๆแล้วอันหนึ่งน่าจะตกประมาณ อ้าว ครบแล้วค่ะ ครบแล้วนะ 5 โทเค็น จริงๆแล้วเราคิดว่ารอบหนึ่งอ่ะจะออกโทเค็นประมาณอย่างน้อยก็สัก3อย่างน้อย3อย่างมาก5ป่ะ 5-6 โทเค็นอะค่ะ แลกเลยจ้า จังหวะนี้แลกเลยจ้า ทำไมอันนี้เราถึงไม่ได้เนาะ โอ้ GM อะไรคะ อะไรไม่ดี โทษปีโทษกอง โทษ GM อย่างเดียวแลกค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคะว่าหมดกี่เพชรสรุปเลย ได้เป็นคาตานะในตู้นะคะ 2 อัน แล้วก็กีตาร์1อันนะคะ รวมแรกก็เป็น 3 อันนี้เลยนะคะ 80 โทเค็นเนาะ และก็เนี่ยค่ะ ใครที่คิดว่าคุ้มนะคะ ก็จัดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เราหมดไป 1,309 เพชรนะคะ ได้คาตานะแบบว่าหลายอันอยู่นะ ใครที่ชอบสะสมนะคะ เราถือว่าไม่ค่อยแพงมากนะ เพราะว่าได้หลายอันเลย นี่ทุกคนสิ่งที่เราอยากทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอยากจะเปิดกล่องให้ทุกคนดูว่าเราได้กล่องเมื่อกี้มานี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไร ได้ปืนถาวรเลยไหม 75 กล่องอะไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ที่ 75 กล่องล้วนหรือว่ามีกล่องเก่าอยู่อะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูเลยนะ เพราะว่าได้กล่องนี้มาเยอะมาก คือต้องได้อะ ต้องได้ถาวรอะ ถ้าไม่ได้มีงอนอะ เปิดทีเดียวเลยนะคะ 75 กล่องให้เกมงงไปเลยค่ะ งงปุ๊บได้ถาวรเลยค่ะ <laughs> เกมงงแล้วค่ะ เกมงงแล้วตอนนี้ ดูสิ เอาจริงๆนะ เราได้แบบเป็นรายวันจนได้ถาวรอะ 75 กล่องอะ คือเอาไปทำอะไรอะ ขอโทษนะคะ GM แต่ว่าไม่ได้อยากได้สกินปืนเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าลาภลอย ลาภลอยไหมคะ เราได้ทั้งคาตานะ แล้วก็ได้ทั้งสกินปืนนะคะ โอ้โห ใครที่สุ่มตู้นี้นี่คือโชคดีสุดๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะเติมคลิปให้ครบ 10 นาทีแล้วกันนะคะ ก็อยากจะสปอยคลิปว่าคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่เราเจอตัดเนตแบบสไนน่ากลัวมาก ใครที่กดคอมนะคะ จะเจอบ่อยมากนะคะ และขอให้ทุกคนนะคะ กดรายงานให้กันด้วยนะ รายงานคนที่เล่นแปลกๆนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้โปรหรือว่าไม่ได้ใช้คลิปอะคือเขาจะไม่โดนแบนนะ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน แต่ว่ารายงานไว้ก่อนไม่เสียหาย เราจะได้แบบว่าทำให้สังคมเกมดียิ่งขึ้นนะคะ ฝากทุกคนด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย จุ๊บอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ อยากให้รีวิวอะไรบอกได้เลยนะ
Double kill.